สวัสดีครับวันนี้เรามา ซื้อของมาฝากคุณภรรยา พอดีไปยังเส้นทันก็เราก็ว่าซื้อของมาฝากแน่ ก็เลยซื้อเสื้อมาฝากแต่ว่าเป็นเสื้อแบบไหน กับว่าเมืองกันพี่น้องป้าห้อง ไปย่างตลาดไม่ไปย่างตลาดไปย่างเส้นทันมาแต่ดอกพี่น้อง ไหนล่ะ นี่เหรอ เอาคุยคนอยู่นี่ บอสแพลวล่ะ แล้วแกก็มามั้งหรือยังไง กำลังมาประสานพี่น้องซื้อเสือมาฝากเล่าเลยที่ละนี่ เสือกันหนาว ฉันหนาฉันหนาฉันโผล่บ่ธรรมศาสตร์บ่
อย่ายิ้ม อย่ายิ้มครับอย่ายิ้ม
อ๋อ เงี้ยวด่าล่ะฉันมากินไม่ได้หรอ
มาไป อะไรมาหอดแล้วครับ
มาอะไรอยู่ข้างหลังฉัน
เอาว่าแมน
ที่เขาไป ทำไมเสื้อตัวนี้หล่อจัง ใช่ไหม เอ้าทำไมได้ใส่ ก็ได้แห่ โอ้สมมาอยู่ เสื้อลายนี่มีแต่ข่อยได้ใส่ประเทศไทยนี่ บอกใครเป็นคนใส่ได้พี่น้อง ใครใส่ก็หล่อเสื้อเพื่อนฟินแลนด์ แล้วเราก็มา ตอนนี้รอรอเรามาอยู่พี่น้อง เรื่องหูใจบอกนางของมันนั่น มาแล้ว
มาไปครับ
เธอเกี่ยวอะไรสวนเด้อเธอทำอะไรสวนเด้อทำทำอะไรสวนเด้อ ตอนนี้เราก็อยู่ที่งานอะไรนะ เขาตะโลเหรอเขาตะโล
เขาตะโลพัทยาครับ
ใครที่แบบว่าอยู่ใกล้ก็รีบมาเด้อซื้อบัตรจองตั๋ว
วันนี้มาดูนะครับว่าบอสบิ๊กได้อะไรมาเซอร์ไพรส์บอสแพลวนะครับ บอสครับเมื่อไหร่สดกับบอสบิ๊กเท่านะครับ เอฟ ซี ถามหา อะไรนะ เอฟ ซี บอกว่าอยากเห็นบอสแพลวกับบอสบิ๊กนั่งไลฟ์สดด้วยกันมาสนะ
เอามวยเนี่ยเอามวยให้หน่อยจ้า ที่เก็บดีมากมากสิ
สวัสดีผู้ชม สี่พัน ท่านนะครับ
รีบมาเด้อฝ่ากมาเด้อพี่น้องเด้อ เสือฝาก
บอสแพลวทำไมหน้าบูดจังมาสนะ
ฮะ
บอสแพลวทำไมหน้าบูดจัง
เขาไปถ่ายเอ็มวีมาค่ะวันนี้
แล้วเมื่อยครับพี่น้องแล้วเมื่อย
มาถ่ายต่ออย่างนี้
เอาบอก
ถ่าย มันจะมีฉากนะ ซื้อมาให้เมียเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะเมียชอบหนาวไง ก็ซื้อมาให้ไง สวยมาก วันนี้ติดเครื่องกี่โมงนี่
เสื้อเหรอ ฮะ
อันนี้เสื้อพ่อแต่ว่าแม่ก็ใส่ได้ไหม
เสื้อแห้ง
คือบอก
ซื้อมาให้คนละตัว
เลิกกี่โมงอ่ะ
แล้วทำก่อนเหรอ
อ๋อ ตีหนึ่งบอก วันนี้มีงานรับวันนี้มีรับเชิญสองเวทีนี่
น่ารักมากๆอะไรนะ
มีรับเชิญสองเวทีใช่ไหม
อ๋อ
เวทีสองอยู่ไหน
ศิลปินอีสาน
ขอหลับรอก็แล้วกัน นอนหลับรอ
ก็สิรับเป็นบอสอยู่นอกในเมื่อกี้นี่ พาเข้าไปไทยเอ็มวีเลยประกอบไปเบิ่ง
ไปศิลปินอีสานได้เหรอครับ
แต่ว่าช่วงนี้ไปคืนเครื่อง ช่วงนี้ออกไปก่อนบอก
แม่ ไปหอดพุ่นพอดีเสาร์พอดี
แมน
ก็สิว่าได้นั่นก็พอดีล่ะ
อ๋อมีอย่างว่าคืออยากคืออยากกินอันนั้นเนาะปิ้งปลาอุ้ย อะไร จริงเหรอพ่อ
ดูสื่อเสียเงินมือนี่ ห้าร้อยจริงหมดเด้อ ไม่ตกเด้อ ห้าทำหัว
เพราะว่าแบตมันเสื่อมแล้วไง
เสือกตรงไหนอ่ะ
แบตมันเสื่อม
ก็ไม่พ่อใช้
ได้ พ่อไม่ซื้อเองน้ำมันด้วยอ่ะ เคสไม่มีเหรอเคส
ไปซื้อเอง เพราะว่าเคสที่เริ่มมาก็เป็นการ์ตูนนะก็เป็นการ์ตูนนะ
พ่อบิ๊กซื้อเซอร์ไพรส์เมียค่ะทุกคน ผัวซื้อไอโฟนสิบห้า ห้าร้อยจริงให้ค่ะ จบไหม
บ่ได้ซื้อเด้บ่ได้ซื้อไผ่เด้เราบอกว่าเสียต้องมาฝากแนวสั่น หรือว่าบ่เลย บ่เลยไม่ได้ยีที่เรื่องไหน
ไม่ใช่ แบตมันเสื่อม
ผู้หญิงเสื่อม
เพราะมันอยากได้ใหม่ไง
น่ารักมากเลยนะครับ
ขอแต่งหน้าก่อนแล้วกัน
ครับ
โอ้ยได้ใช้ ไอโฟน สิบห้าแล้ว
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับบอส
พอรู้สึกก็ดีใจที่อย่างน้อยๆล่ะเราแค่พิมพ์ไปแบบ เล่นๆเผื่อได้มันก็ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าน้องพี่น้อง
เราจะได้รู้ไงว่าผัวรักเราจริงหรือเปล่า เมื่อกี้นี่บ่ได้บ่ได้ไลฟ์สดเลยวะ
ไม่ได้เลย
จ้า
เนี่ยจะบอกหรือเปล่าเนี่ยโป้จะบอกแปลกๆบอก
ก็ไม่โพสนะก็เข้าใจว่าไลฟ์สด
เออไม่โป้เลยไหม เราผ่านอยู่ไม่โป้
แอบ แกเล่น
เพราะฉันบอกว่าเออทำได้อะไรส่วนห้องสิ
แกเล่นทาแกงอ่านคอมเมนต์ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวบอสจะไปแต่งหน้าแล้วนะคร
สีอะไรเนี่ยั
บ
สีอะไรไม่รู้ มันมีแค่สองสีใช่ไหมมันต้องมันมาสีนี้นะด้วย ผู้หญิงน่าจะชอบสี